ดาราสาวดังพาลูกชายไหว้คุณย่าแห่ชมสอนดีมากแม้เลิกกับอดีตสามีแล้ว เป็นคุณแม่สายสตรองอีกหนึ่งคนอย่างแพทณปภาตันตระกูล คุณแม่ของน้องเรซซิ่ง โดยเราจะเห็นว่าแม่แพทนั้นทั้งลุยงานในวงการบันเทิงและงานขายของออนไลน์ มีน้องเรซซิ่งไปทำงานด้วยแทบทุกครั้ง ต่างพากันชมความเก่งของคุณแม่จำนวนมาก ล่าสุดสาวแพทพาน้องเรซซิ่งไปสวัสดีปีใหม่ ไหว้คุณย่าหรือคุณแม่ของพ่อเบนซ์เรซซิ่ง อดีตสามีแพทนั่นเองค่ะโดยสาวแพทโพสต์ภาพน่าประทับใจลงอินสตาแกรมแพทณปภาพร้อมข้อความบอกว่า สวัสดีปีใหม่ครับคุณย่า แฮชแท็กเรสบอกคุณย่าใจดี งานนี้ต่างพากันชมการเลี้ยงลูกของสาวแพทจำนวนมากทั้งบอกว่า แม่แพทแม่งโคตรน่ารักเลยพาเรสไปหาย่าสอนแบบนี้เยี่ยมมาก น่ารักชอบพี่แพทในมุมนี้นะเขายังรักและเคารพฝั่งบ้านพ่อน้องเสมอ น่ารักมากชอบแม่แพทสอนลูกดีมากที่ไม่ลืมนึกถึงคุณย่า น่ารักมากครับเรสรักแพทรักเรสทำดีมากค่ะแพทเป็นต้น